สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะ ช่องนี้นะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะสำหรับเว็บนี้นะคะเราต้องใส่เลขศูนย์นำหน้าด้วยนะ จะเป็น ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หก อะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะให้เรากดรับรหัสนะคะ จากนั้นรหัส โอ ที พี ก็จะส่งมาในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ จากนั้นก็นำรหัสนั้นนะคะมาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วนช่องนี้และช่องนี้นะคะให้ใส่รหัสผ่านของเรานะคะ รหัสผ่านนะคะแอดขอแนะนำให้ใส่หกตัวขึ้นไปนะคะ จะเป็นหกตัวหรือแปดตัวหรือสิบตัวก็ได้นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดลงทะเบียนได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเว็บเช่าอุปกรณ์นะคะทำเงินนั่นเองเนาะหน้าตาของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นให้เราแบบเช่าอุปกรณ์นะคะ ขั้นต่ำในการเติมเงินนะคะ ของเว็บนี้ก็คือสามร้อยนะคะ สามร้อยนะคะ เช่าหนึ่งวันนะคะ เราจะได้รายได้อยู่ที่สิบห้าบาทนะคะสำหรับการเช่าอุปกรณ์สามร้อยบาทเราจะได้กำไรอยู่ที่สิบห้าบาทนะคะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือภายในหนึ่งวัน เราจะได้ทุนของเรากลับคืนมาสามร้อยบาท แล้วก็บวกกำไรสิบห้าบาทก็รวมเป็นสามร้อยสิบห้าบาทนะคะสำหรับการเช่าอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะถอนได้ทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ สัญญาจะอยู่ที่หนึ่งวันนะคะสำหรับอุปกรณ์ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะ รายได้ต่อหนึ่งวันนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เมื่อครบสัญญาหนึ่งวันนะคะ ก็จะได้ สามพัน แล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราจะถอนได้ทั้งทุนทั้งกำไรหรือว่าเราจะ เช่าซื้ออุปกรณ์ต่อก็ได้นะคะ หรือเราจะถอนก็ได้นะคะ สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าอุปกรณ์เล็กนะคะ ไปดูอุปกรณ์กลางนะคะ อุปกรณ์กลางนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รายได้ต่อหนึ่งวันก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ภายในหนึ่งวันนี้นะคะ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ภายในหนึ่งวันเราก็จะได้ ทุนออกมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็รวมทั้งกำไรนะคะ เราก็จะได้ออกมาทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ สามารถที่จะถอนออกมา หรือจะซื้ออุปกรณ์ต่อก็ได้นะคะ สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ รายได้ต่อวันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไปดูอุปกรณ์ใหญ่นะคะ อุปกรณ์ใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ รายได้ต่อหนึ่งวันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สัญญาเช่าก็คือ หนึ่งวัน ถ้าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวันนี้นะคะ ก็จะได้ทุนออกมา สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็รวมกับกำไร หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เราสามารถที่จะถอนออกได้เช่นกัน หรือว่าจะซื้อจะซื้ออุปกรณ์ต่อนะคะ เพื่อจะทำเงินต่อก็ได้นะคะ หรือจะถอนแต่กำไรก็ได้นะคะ เก็บทุนไว้นะ เพื่อเช่าอุปกรณ์ต่อนะคะ ก็ได้เช่นกัน หรือจะถอนหมดก็ได้นะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ หลักๆของเว็บนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สี่ตัวนะ อุปกรณ์เดี่ยว อุปกรณ์เล็ก อุปกรณ์กลาง แล้วก็อุปกรณ์ใหญ่นะคะ มีอยู่สี่ สี่เลเวลนะคะ ก็สามารถที่จะ เติมเงินเข้ามานะคะ แล้วก็เช่าอุปกรณ์นะคะ สำหรับใครที่มีงบ เท่าไหร่นะคะ สนใจรายได้ของแต่ละวันเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษารายละเอียดนะคะ สำหรับใครที่มีทุนนะคะ ที่จะเช่าซื้อ เช่าอุปกรณ์ทำเงินนะคะ ไปดูในส่วนเติมเงินนะคะ เติมเงินก็สามารถที่จะกดเติมได้เลยนะคะ อ่า ตรงนี้เราก็สามารถที่จะป้อนได้เลยนะคะ ป้อน สามร้อย บาท สมมติว่าถ้าเราจะเติม สามร้อย บาทนะคะ ก็กดไปนะคะ การเติมเงินนะคะ จะเป็นแบบสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เราก็เข้าไปที่แอปธนาคารของเรานะคะ แล้วก็เลือกจ่ายแบบสแกนนะคะ จากนั้นเราก็มาสแกนตรงนี้นะคะ ระยะเวลาในการที่เรามีเวลาที่จะเติมเงินเข้ามานะคะ ก็คือ เก้า นาทีนะคะ กว่านะคะ จะมีเวลาตรงนี้นะคะ แล้วก็ยอดเงินมันเด้งขึ้นมาเท่าไหร่เราต้องเติมตามยอดนั้นนะคะ เพื่อว่าเงินจะเข้าเว็บอัตโนมัติเลยนะคะ จะเข้าระบบอัตโนมัติเลยนะ สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่มียอดเงินกำไรนะคะ ครบหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็สามารถที่จะถอนเงินได้เลยนะคะ ถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะ ก็กดถอนได้เลยนะคะ การถอนเงินก็คือป้อนจำนวนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถอนได้เลยนะ ป้อนจำนวนตรงนี้แล้วกดถอนได้เลยนะคะ การตั้งค่าธนาคารนะคะ อยู่ตรงไหนล่ะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตั้งค่าบัญชีธนาคารนะ กดเข้าไปแบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรา ตรงคำว่ากล่องจดหมายนี้ให้ใส่เป็นชื่อนามสกุลของเรานะคะ คำว่าชื่อนี้ก็เป็นชื่อนามสกุลของเราเหมือนกันนะคะ หมายเลขบัตรธนาคารก็คือเลขบัญชีธนาคารนะคะ คำว่าเปิดบัญชีตรงนี้นะคะ ช่องนี้นะให้ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะ และคำว่าธนาคารตรงนี้นะคะ ให้ใส่ชื่อธนาคารของเรานะคะ จะเป็นธนาคารกรุงไทยกรุงเทพอะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนคำว่าเมืองนี้ก็คือเป็น สาขานะคะที่ธนาคารของเราเปิดนะคะ จะเป็นกรุงเทพ หรือว่า ชลบุรี ขอนแก่นอะไรก็ว่าไปนะคะ สาขานะคะ ที่เราเปิดธนาคารนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้ใส่ชื่อธนาคารของเรานะคะ กรุงเทพกรุงไทยกสิกรอะไรนะคะ จากนั้นก็เมื่อกรอกข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ ก็กดคำว่าบันทึกได้เลยนะคะ สำหรับจุดแดงๆนี่นะคะ ก็คือเขาบังคับนะคะ บังคับให้ให้กรอกทุกช่องเลยนะ หลังจากที่ตั้งค่าบัญชีธนาคารเสร็จเราถึงจะสามารถที่จะถอนเงินได้นะคะ ก็กดถอนเลยนะคะ ก็คือไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับการถอนเงินนะคะ ถอนเงินนี้ถอนได้ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ไม่ไม่กำหนด จำนวนครั้งในการถอนนะ ถอนได้ไม่จำกัดนะ ถ้าใครมียอดเงินถึงหนึ่งร้อยบาท จะกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็คือถอนได้หมดนะ ระยะเวลาในการถอนเขากำหนดไว้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่อย่างเร็วสุดก็คือภายใน สอง ชั่วโมงนะคะ ตามที่แอดมินเขาได้บอกไว้นะคะ เดี๋ยวไลน์แอดมินเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ ทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะ สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ การเช่าอุปกรณ์ก็คือ มีสัญญาเช่าเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ หนึ่งวันแล้วก็ สามารถที่จะถอนได้ทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ อันนี้ทุนไม่จมนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็ลองเข้ามาสมัครสมัครเข้ามาดูนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนรายละเอียดนะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะคะ ก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะ กดไปที่ของฉันนี่นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ สำหรับสมาชิกที่เราชวนมาแล้วก็ทำการเช่าอุปกรณ์นะคะ เราจะได้รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของรายได้ต่อวันของเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนของเรานะคะ ซื้ออุปกรณ์ อ่า ราคา สามร้อย บาทเนาะ ถ้าเพื่อนของเราเช่าอุปกรณ์ สามร้อย บาทตัวนี้นะคะ เพื่อนเราได้รายได้ต่อวันก็คือ สิบห้า บาทใช่ไหมคะ เราก็จะได้จากเขาอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรายได้ที่เราแนะนำเพื่อนนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ เข้าไป ชวนเพื่อนนะคะ ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่มเฟซหรือว่า แอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถที่จะแนะนำสมาชิกได้นะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ สมาชิกท่านไหนมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ หรือว่าจะแอดไลน์ไปสอบถามแอดมินก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ไลน์แอดมินไว้ใต้คลิปนะคะ ใครสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามแอดมินเขาได้เลยนะคะ รวมทั้งรายละเอียดต่างๆนะคะ แอดว่านะคะก็สำหรับเว็บนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่สามารถที่จะช่วยให้เรามีรายได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะคะว่า <coughs> มีความสนใจแค่ไหนมี เงินทุนไหมสะดวกในการที่จะทำไหมนะคะ เพราะว่าเว็บนี้ก็ลงทุนขั้นต่ำสามร้อยบาทนะคะ แอดก็เพียงแต่ว่านำเสนอกับสมาชิกทุกคนนะคะว่ามีอีกเว็บงานออนไลน์มาใหม่ที่น่าสนใจอยากจะแนะนำกับสมาชิกทุกคนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะคะ ตัดสินใจเอาเองนะคะ แอดเพียงแต่มานำเสนอเท่านั้นนะคะ สำหรับสายฟรีนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าเว็บนี้ก็เป็นเว็บเช่าอุปกรณ์นะคะ มีอีกทางหนึ่งก็คือ เอ่อสำหรับสมาชิกที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมเหมือนกันเนาะ ค่าคอม ค่าคอมจากสมาชิกทำงานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ